Blitz Error Hello what's up bro เผลอแป๊บเดียวพรุ่งนี้ก็จะวันจันทร์แล้วนะครับผม และคลิปนี้เรามายืนยัน New Showtime นะฮะ วันจันทร์นี้เองครับ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับ เจอกับแพ็คนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมชอบกันไหมฮะ พระเอกของเรานะครับโดมินิกโซบสไลนะฮะนี่ฮะเป็นพระเอกของแพ็คนี้นะครับ ต่อไปครับอองตวนเซเมนโยนะครับผม และ showtime คนสุดท้ายครับผมมาร์คคูคูเรล่านะครับผมไปเจาะลึกไส้ในกันนะครับ เริ่มต้นจากพระเอกของเราครับผมโดมินิกซูบอสไลนะฮะ booster เม็ดแรกเป็น Accuracy บวก สาม ครับ แล้วก็ใช้ boost ที่ สอง เป็น Striker Instinct นะครับ มาดูค่าพลัง Attack กันนะทุกคน Attacking Awareness ครับ แปดสิบห้า นะครับ Ball Control เก้าสิบสี่ นะครับ Dribble เก้าสิบสอง ครับ การไปกับบอล เก้าสิบสาม ครับ ร่างนี้จ่ายบอลแม่นนะทุกคน Low Pass เก้าสิบสอง Lofted Pass เก้าสิบ ครับ จบสกอร์ได้ครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วค่า curve แปดสิบเจ็ด เนาะทุกคน speed ร่างนี้นะครับ ให้มาที่ เก้าสิบสอง เลยนะครับผมถือว่าวิ่งเร็วมากนะครับ Acceleration แปดสิบเก้า แล้วก็พลังการเตะ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เกือบร้อยเลยทุกคน Stamina ให้มา เก้าสิบ นะครับ และสกิลพิเศษครับ ก็จะมี Phenomenal Pass นะครับ แล้วก็ Low Skimmer นะครับ และเป็นตัวที่โอ้โหยืนได้หลากหลายตำแหน่งมากนะครับผม เป็น hole player ที่ overall ไปถึง ร้อยหก เลยนะครับผมบ้าไปแล้ว มาเจาะลึกคนที่ สอง ครับ อองตวนเซมันโยนะฮะ นี่ฮะ booster เม็ดแรกเป็น Breakout บวก สาม ครับ แล้วก็ Striker Instinct นะครับผม นี่ฮะ มาดู Offensive Awareness ครับ แปดสิบหก นะ Ball Control เก้าสิบห้า เลยนะฮะ Dribble เก้าสิบหก การไปกับบอล เก้าสิบสาม นะครับ ร่างนี้จ่ายบอลค่อนข้าง อ่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่กลางๆนะครับ แปดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จบสกอร์ได้ครับทุกคนอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ แต่ค่า curve น้อยไปหน่อยนะ ส่วน speed ให้มามากทีเดียวนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ อัตราเร่ง เก้าสิบสี่ นะครับ พลังการเตะก็ใช้ได้เลยนะครับ เก้าสิบสี่ ครับ แล้วก็balance ทรงตัวดีมากนะครับ สกิลพิเศษก็จะมี Momentum Drift แล้วก็ Phenomenal Finishing นั่นเองนะครับ ถือว่าพี่โคนะครับให้ Prolific Winger นะครับ ปีกที่มีความสามารถจบสกอร์ได้ด้วยนะครับ ให้ Phenomenal Finishing มาด้วยนะฮะเออถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ นี่ก็อัพได้ตามนี้นะครับค่าพลัง Overall ไปที่ ร้อยห้า บ้าไปเลยนะครับผม โอ้โห น่าสนใจครับอองตวนครับ ยังไม่หมดเท่านี้ครับ การยืนตำแหน่งก็ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ จะเป็นปีกสูงก็ได้ปีกต่ำก็ได้นะครับ ครบเครื่องเลยครับผมวิ่งได้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะจับไปลงฝั่งไหนครับ มาเจาะปิดท้ายนะครับกับคนสุดท้ายครับค่าพลังอยู่ที่ ร้อยสี่ ฮะ เป็น Offensive Wingback นั่นเองนะครับ Marc Cucurella นะฮะ booster เม็ดแรกให้มาเป็น Stealing บวก สาม เลยนะครับ แล้วก็ boost ที่ สอง เป็น Off the Ball นะครับบวกหนึ่งฮะ มาดูค่าพลังกันนะครับ speed ให้มาเยอะนะครับ เก้าสิบสี่ ครับ Acceleration เก้าสิบห้า ครับ พลังการเตะก็ เก้าสิบสาม ครับ Stamina ใช้ได้เลยนะครับ เก้าสิบเจ็ด นะครับ balance การทรงตัว แปดสิบแปด นะครับผม ส่วนค่าพลังการจ่ายบอลก็ถือว่าอยู่กลางๆครับ แปดสิบสอง แปดสิบสาม นะทุกคน dribble บอลก็ไม่ค่อยมากนะครับ พอได้อยู่นะครับ ยังอยู่ในมาตรฐาน แปดอ่าสีเขียวอยู่นะทุกคน ส่วนค่าพลัง defending นะครับ ป้องกันได้ที่ การเข้าปะทะ เก้าสิบสอง แล้วก็ Aggression เก้าสิบสาม นะครับ ส่วนค่าพลังอื่นก็จะเป็นสีเขียวครับ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด นะ ส่วนสกิลพิเศษนะครับ มี Long Reach Tackle ด้วยนะครับ หรือว่าใครที่รู้จักว่าเป็นสกิลขายาวนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆสามารถอัพแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมว่าแพ็คนี้นะครับให้ตำแหน่งแต่ละตัวมาค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลยทีเดียวนะทุกคนสำหรับตัวนี้ก็สามารถนะครับยืนเป็น แอล เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาตินั่นเองนะครับ ทุกคนเตรียมใจเตรียมทองให้พร้อมนะครับเพื่อนๆ พร้อมแรงปะทะฮะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับผมเจอกันวันจันทร์แน่นอนครับ showtime ฮะ ยืนยันแล้วจ้า